สวัสดีครับพบกับเพนนัทรีวิวนะครับผมวันนี้ฮะผมมี การแก้ปัญหาฮะหูฟัง Redmi Airdots ครับผมหูฟังบลูทูธตัวนี้ครับซึ่งมันเป็นหูฟังแบบ2ด้านนะแล้วมันชอบ ส่งเสียง2ฝั่งอ่ะไม่เหมือนกันบางทีก็ดังข้างเดียวมั่งข้างซ้ายดังอย่างข้างขวาดังอย่างครับ เรามีวิธีแก้ไขดังนี้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยนะฮะ ขั้นแรกครับผม เมื่อดึงหูฟังออกมาจากเคสตัวเคสที่ชาร์จนะกดปุ่มค้างไว้ครับผมปุ่มด้านบนตัวเครื่องทั้งสองข้างเลยฮะกดค้างไว้ครับผม จนกว่าจะมีไฟสีแดงขึ้นมาอย่างนี้ครับนั่นก็แปลว่ามันปิดเครื่องครับผมแล้วก็ปล่อยมือเลยนะจากนั้นกดค้างอีกรอบครับผม ค้างไปยาวๆเลยฮะจะมีไฟแบบนี้แสดงก็ไม่ต้องหยุดนะครับผม ก็ไม่ต้องหยุดนะแบบนี้ก็ไม่ต้องหยุดครับ จนมีไฟสีแดงขาวกระพริบทีแบบนี้แล้วก็ แดงขาวกระพริบทีครั้งหนึ่งปั๊บปล่อยเลยครับผมเท่านี้ตรงนี้ก็จะเป็นการจับคู่เรียบร้อยครับผม เป็นวิธีที่แบบว่าเขาก็ไม่บอกเรานะเราก็ทำไม่เป็นจากนั้นก็เปิดใช้งานเลยฮะ ตอนนี้ครับผมหูฟังทั้งสองข้างก็จะ pair หรือว่ามันจับคู่เข้าหากันเรียบร้อยครับผมไฟก็จะแสดงที่ด้านขวาด้านเดียวฮะจากนั้นมาที่มือถือครับผม มาที่มือถือคุณก็กด search แล้วก็ค้นหาตัว AirDots ตัวนี้ไปเลยนะครับผมจากนั้นก็กด pair กดเลือกก็เลือกเป็นตัว Redmi AirDots แล้วก็ underscore ก็คือขีดล่างแล้วก็ตัว R นะฮะ เลือกเป็นตัว R ตัวเดียวฮะตัว L หมายถึงด้านซ้ายไม่ต้องสนใจครับผมเลือกเป็นตัว R อย่างเดียวพอ จากนั้นฮะหูฟังทั้งคู่ฮะก็จะแสดงเสียงเป็นแบบว่าเสียงเหมือนกันนะครับผม เสียงแบบสเตอริโอฮะซ้ายขวาได้ครับผมจากเดิมที่ตอนแรกมันจะไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆครับผมก็หาวิธีมาจากของพวกฝรั่งนี่แหละนี่เห็นไหมเชื่อมต่อเรียบร้อย ได้ทั้งโทรทั้ง media ครับผมประมาณนี้ครับผมวิธีการแก้ปัญหาหูฟัง Redmi AirDots ฮะดังข้างเดียวครับผมใครชอบคลิปนี้ไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ